สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ อยู่กับใครเอ่ย คนสวยน่ารัก นะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่ไหนเอ่ยนะคะ อยู่ที่เรากำลังจะปลูกบ้านนะคะ ทุกคนมาทำอะไรเอ่ยนะคะ พอดีมีคอมเมนต์นะคะ มาบอกว่าน้องแอนนะคะ หาอะไรมาปิดเสาหน่อยนะคะ มาคลุมเสาไว้หน่อย แต่เผอิญนะคะ เมื่อคืนตี 4ฝนตก ก็คือเราไม่ต้องชุบน้ำเพราะว่าเขาบอกว่าถ้ามีน้ำอุ้มในเสาแล้วเอาผ้ามาปิดไว้ หรือว่าหาอะไรมาปิดไว้ก็ได้ เป็นกระสอบหรือว่าเป็นผ้าอะไรก็ได้นะคะ มาปิดไว้ก่อนเนาะนะคะ ก็จะทำให้เสานั้นแข็งแรงขึ้นนะคะ ก็เราก็ลองทำตามนะไม่รู้ว่าก็เป็นสิ่งดีๆเนาะนะคะที่ FC เขาเรียกว่ามีความห่วงใยเราก็นำมาใช้นะ พอดีเอ็นก็หาผ้ามาจากบ้าน ผ้าคลุมรถ <laughs> นะคะ โละมา <laughs> นี่นะคะก็เป็นเสาเนาะนะคะ ที่เราสั่งมานะคะ เดี๋ยวเราเอาไปคลุมก่อนเนาะไม่รู้ว่ามันจะพอไหม เอ็นก็ไม่รู้ว่ามันจะพอไหมแต่ว่าก็มาคลุมไว้ก่อนนะเดี๋ยวไปหามาเพิ่มนะคะไปหามาเพิ่มก็บอกว่าห้ามเหยียบเสาเนาะว่าเสาเรายังไม่ได้ขึ้นเดี๋ยวไปหามาเพิ่มอีกเนาะถ้ามันไม่พอนี่ไม้เราก็ไว้ทับนะคะก็คงน่าจะอีก3ผืนนะ FC น่าจะอีก3ผืนเนาะนะคะ ถึงจะเต็มเราก็เอาไม้ไว้นะทุกคนทางมันปลิวโอ้โหจะสะดุดตัวเองล้มน้องเอ้ยใส่ตัวเองแล้วก็สะดุดตัวเองล้มแล้วงานนี้ ปิดไว้ นี่นะคะ ก็คงอีกประมาณ1ผืนเนาะนะ1ผืนนะคะ ถึงจะ ไปได้ ไป ร้อย ต่อไปนะคะเราก็จะเอาปุ๋ยมาใส่ต้นไม้ อันนี้เป็นต้นมะยมเนาะเพราะว่าเห็นฝนตกก็เลยเอาปุ๋ยมาใส่ เอาปุ๋ยมาใส่ให้เขานิดหน่อย นะใส่ตรงโคนเขานิดหน่อย นะ ทำเป็นร่องทำเป็นร่อง เพราะว่ายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะ ตั้งแต่ใส่มาก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะทุกคน ฝนตกมาก็จะได้เก็บกักน้ำเนาะ อันนี้เป็นต้นมะยมนะคะ เนี่ยโรยโคนอย่างนี้เลยนะทุกคน ไปเดี๋ยวไปต้นอื่นต่อ นี่ก็มาใส่ต้นน้อยนา ต้นน้อยนาแล้วก็ต้นขนุนนะคะ ขนุนเราก็คงจะเกิดใหม่นะ FC เอ้ย เพราะว่าอย่างน้อยมันก็ยังมีน้ำฝนเปียกๆอยู่นะคะ มีน้ำฝนเปียกๆอยู่แล้วก็ใส่ให้เขานิดหน่อย นี่นะคะเขาจะได้บำรุงเนาะ เดี๋ยวต้นขนุนว่าไง ใส่ยิบมือยิบมือ ต้นขนุนว่ายังไงต้นขนุนขึ้นใหม่เปล่า ต้นขนุนเนาะ วันนี้แม่มาใส่ปุ๋ยให้แล้วนะวันนี้ลูก <laughs> วันนี้แม่มาใส่ปุ๋ยให้ต่อไปก็เป็นต้นนี้นะคะ มีต้นผักหวานต้นมะม่วงนะคะ FC มีต้นผักหวานต้นมะม่วง ใส่ต้นผักหวานให้เพื่อนแน่ โอ้ ย่ามายราบมาแล้ว นี่ก็จะเป็นต้นข่า นี่จะเป็นต้นมะม่วง มะม่วง ดูหญ้าขึ้นเต็มเลย เห็นไหมถ้าหน้าฝนหญ้าก็จะมาแล้วตอนนี้ ต้นฝรั่งเราไปแล้วนะทุกคน ยังเหลือต้นอะไรอยู่แถวนี้ นี่ ต้นนี้ ตั้งแต่ปลูกมายังไม่เคยใส่ปุ๋ยเลยทุกคนนะ บำรุงเขาหน่อยนะ FC นะ เออ อ่ะทางนี้ก็ต้นมะม่วงต้นมะม่วง ดินมันยังชื้นๆอยู่นะ ต้นใหญ่ต้นใหญ่ อ่ะ เผื่อจะได้กินลูกอีก1 ปีเนาะเออ ถ้าเรายังไม่เอาเขาออกนะเราคงจะได้กินลูกเขาอีก โอเคนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ FC นะใส่นิดเดียวค่ะไม่ได้ใส่เยอะนะใส่พอเทเป็นกระใส <laughs> อ่ะบรรยากาศดีมากเลยนะคะทุกคน ก็ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณ FC ท่านสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะทุกคนนะคะ เนี่ยก็ได้ตอนเช้าๆก็มาใส่ปุ๋ย นะตรงที่ดินนะจ้ะ นะอย่างน้อยก็ตั้งแต่ปลูกมาก็ใส่ปุ๋ยคอกไปเนาะนะแต่ว่ายังไม่ได้ใส่ปุ๋ย นะเคมีนะคะจ้ะ นะก็เลยใส่นิดนึง นะส่วน เสานะเสาก็เดี๋ยวหาผ้ามาปิดอีกนะคะ เหลือนิดหน่อยนะคะเดี๋ยวหาผ้ามาปิดอีก นะเพราะว่าจะได้ปิดเสาไว้ด้วยนะคะจ้ะเพราะว่า ก็ขอบคุณ FC ด้วยนะคะค่ะนะสำหรับคลิปนี้ก็ดูให้จนจบคลิปด้วยนะคะและสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ในช่องแอนเฟมิลี่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ